ชิงเสือ ตลอดคืนคนของสมศักดิ์ผู้อำนวยการเหมืองทองได้ทำหน้าที่ควบคุมเสือดำอย่างแข็งแรงผลัดเปลี่ยนกันเป็นยามนั่งเฝ้าหน้ากรงขังพร้อมด้วยคาบายและปืนพก ขุนโจรนอนซมอยู่ในกรงสำหรับขังสัตว์ใหญ่ด้วยพิษไข้ ในตอนดึกมีเพื่อนกรรมกรคนหนึ่งนำผ้าห่มมาให้เขาและเสียสละยาอาตาบลินของตนที่อุตส่าห์เก็บไว้นานแล้วเพื่อช่วยให้เสือดำได้ดีขึ้นความเมตตากรุณาของเชียนนั้นซาบซึ้งใจขุนโจรยิ่งนักอำนาจของยาแก้ไข้จับสั่นช่วยให้มีอาการดีขึ้นจริงๆตอนใกล้รุ่งสว่างเมื่อดาวประกายพฤกษ์ปรากฏเหนือท้องฟ้าด้านตะวันออกท่ามกลางแสงดาวและความสงบเงียบขุนโจรกลับต้องได้รับความรันทดใจและแค้นใจแสนสาหัสเขาต้องเสียเชิงเพราะเมียรักแน่นอนละเมื่อคืนนี้แน่งน้อยคงอยู่ในอ้อมอกของชู้รักตลอดคืนยิ่งรักหล่อนมากเพียงไรก็ยิ่งแค้นเคืองเพียงนั้นขุนโจรหมดอิสรภาพเสียแล้วมองไม่เห็นทางที่จะหลีกหนีจากการควบคุมได้เพราะเขาไม่มีเขี้ยวเล็บอะไรอีกไม่มีแม้นบริวารเหมือนแต่ก่อนเขารู้ดีว่าถ้าเขาถูกส่งตัวเข้าไปในเมืองศาลจังหวัดกาญจนบุรีคงตัดสินประหารชีวิตเขายังไม่ต้องสงสัยความเป็นโจรและชื่อเสียงอันกระเดื่องไปทั่วสิบทิศคงสิ้นสุดลงในคราวนี้เพราะเมียรักผู้เคยอยู่ร่วมห้องเมียที่เคยกกอดพ่อรักเมียที่ทำให้เขาต้องแยกทางกับบริวารเพื่อกลับเนื้อกลับตัวเป็นพลเมืองดี แสงเงินแสงทองปรากฏที่ขอบฟ้าขุนโจรม้อยหลับไปอีกรู้สึกตัวตื่นขึ้นเมื่อถูกใครคนหนึ่งใช้เท้าปลุกเขา เจ้าชิดพูดยิ้มยิ้มในมือมันถือซุปเปอร์โคกระชับมันเสือดำผุดลุกขึ้นนั่งเขาแผ่เมตตาให้เจ้าชิดที่หยาบคายกับเขาแล้วหัวเราะเบาๆ <laughs> ว่าไงชิดแกจะจัดการกับกันอย่างไรต่อไป เจ้าชิดซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้าแล้วแกล้งพูดทำลายขวัญเสือดำ นายสั่งให้ข้านำแกไปส่งในเมืองแต่ข้าคิดว่าการบุกป่าฝ่าดงไปนั้นเป็นการหมดเปลืองค่าใช้จ่ายเสียเวลาเดินทางโดยไม่จำเป็นข้าจะยิงแกทิ้งละเสือดำแกจะว่ายังไง ขุนโจรยิ้มอย่างใจเย็นมองดูพวกกรรมกร 3-4 คนซึ่งเป็นคนของเจ้าชิดยืนเตรียมพร้อมอยู่หน้ากรงขังทุกคนมีอาวุธปืนถืออยู่ในมือ ยิงทิ้งเหรอชิดเอาสิวะพี่ชายส่งกันเข้าไปในเมืองกันก็ตายเหมือนกันไอ้เรื่องความตายนะคนอย่างกันไม่หวั่นไหวหรอกเพื่อนเกิดมามันก็ต้องตายด้วยกันทั้งนั้นกันเองก็ขี้เกียจเดินทางเหมือนกันวะหากแกจะยิงกันทิ้งเสียก็ดีกันจะขอบใจแกมาก <laughs> เจ้าชิดหัวเราะแกเยือกเย็นพอใช้กันล้อเล่นกับแกนะเสือดำลุกขึ้นเถอะเว้ยเราจะออกเดินทางเดี๋ยวนี้แหละเกวียนและม้าเตรียมพร้อมไว้แล้วกันไม่ฆ่าแกหรอกเสือดำกันจะเอาสินบนรางวัลนำจับแกตามประกาศเจ้าพนักงาน ขุนโจรผุดลุกขึ้นใบหน้าเขาซีดเซียวรู้สึกอ่อนเพลียอย่างยิ่งเจ้าชิดยกซุปเปอร์โคจ้องเตรียมพร้อมเพราะไม่ไว้ใจเกรงว่าเสือดำจะเล่นงานเขาจอมโจรเห็นกิริยาไอ้นาบากก็อดหัวเราะไม่ได้ เก็บปืนเถอะวะชิดกันไม่สู้แกหรอกกันรู้ดีขณะนี้การตกเป็นเบี้ยล่างแกแต่ว่านี่นะชิดในฐานที่เราเป็นลูกผู้ชายด้วยกันแกจะให้โอกาสกันสักครู่ได้ไหมพากันไปพบเมียของกันหน่อยเถอะวะกันอยากเห็นแน่งน้อยเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าชิดสั่นศีรษะไม่จำเป็นหรอกเสือดำคุณแน่งน้อยนอนอยู่บ้านคุณสมศักดิ์อากาศหนาวๆตอนเช้าอย่างนี้คืนนั้นไปปลุกเรียกคุณสมศักดิ์คงเตะกันแน่อย่าแรวอนเลยว่าเสือดำคุณแน่งน้อยไม่คู่ควรกับแกหรอกเธอเป็นของนายกันแล้ว คุณโจรยิ้มแค่นๆถ้าอย่างนั้นนำคำพูดกันไปบอกหล่อนด้วยบอกแน่งน้อยเถอะว่าวันหนึ่งกันจะกลับมาที่เหมืองทองนี้อีก <laughs> ป่วยการเจ้าหน้าที่เรือนจำกาญจนบุรีเขาคงไม่โง่พอให้แกแหกคุกออกมาอาละวาดหรอกเว้ยเสือดำไปออกเดินทางได้แล้วการจัดเกวียนไว้ให้แกอยู่อย่างสุขสบายทีเดียวอาหารการกินมีพร้อมไปเถอะเสือดำ คุณโจรออกเดินไปจากกรงขังโดยดีสมุนเจ้าชิดปราดเข้ามาผูกมัดข้อมือเสือดำด้วยเชือกเส้นเล็กๆป้องกันไม่ให้ต่อสู้หรือหลบหนีอำนาจปืนทำให้จอมโจรต้องยอมจำนนทุกประการเกวียนหนึ่งเล่มม้า6ตัวเตรียมพร้อมอยู่หลังเรือนพักสมศักดิ์แล้วพวกกรรมกรเหมืองทองต่างพากันมองขุนโจรเป็นตาเดียวส่วนมากรู้สึกสงสารเห็นใจเขาแต่ที่เป็นคนของสมศักดิ์ก็นึกสมน้ำหน้าและดีใจที่เสือดำต้องสิ้นสุดเขี้ยวเล็บในคราวนี้ ที่เฉลียงหลังเรือนพักสมศักดิ์กับแน่งน้อยยืนเคียงคู่กันจ้องตาเขม็งมองดูเสือดำซึ่งถูกควบคุมตัวเดินผ่านมาเสือดำปวดร้าวหัวใจแสนสาหัสเมื่อแลเห็นเมียรักเขายืนคลออยู่กับชู้เขามองดูหล่อนด้วยแววตาแข็งกร้าวแสดงความเจ็บช้ำน้ำใจด้วยแววตาแน่งน้อยใจหายวาบรีบขยับเข้ามาชิดสมศักดิ์กอดเอวชายหนุ่มไว้แน่นไม่กล้ามองเสือดำเสียงขุนโจรหัวเราะกังวาน <laughs> น้อยจ๋าลาก่อนละยอดรักมองหน้าพี่เสียหน่อยสิเกลียดชังเอามากมายถึงกับไม่มองเชียวเหรอเป็นสุขเถิดแม่คุณแต่ว่าอย่าเพลิดเพลินในความสุขนักไอ้ดำมันอาจย้อนกลับมาอีก สมศักดิ์เดือดดาลขึ้นมาก็ร้องบอกสมุนเขา ตบหน้ามันไอ้ชิดเจ้าชิดยกมือขวาตบหน้าขุนโจรทันทีเสือดำยิ้มให้ไอ้หน้าบาก แกเป็นบ่าวที่เคร่งครัดต่อคำสั่งนายแกมาก ชิดผลักจอมโจรโซนเซไปจนล้มลงเสือดำมองดูมือทั้งสองของเขาซึ่งถูกพันธนาการด้วยเชือกอย่างหนาแน่นแล้วเขาก็ลุกขึ้นยืนเดินตรงไปยังเกวียนที่จอดอยู่ข้างหน้าก่อนจะขึ้นเกวียนชายหนุ่มร่างเล็กแต่แข็งแกร่งคนหนึ่งวิ่งมาจากเรือนพักคนงานเขาคือเชียนผู้มีความเมตตาสงสารเสือดำเชียนปราดเข้ามาหาขุนโจรส่งหอกกระดาษเล็กๆยัดลงในมือเสือดำ พี่ดำฉันค้นยาตะบลินได้3 เม็ดเอาไว้กินกลางทางพี่ไอเชียนเจ้าชิดตะโกนลั่นปาดเข้ามาคว้าหน้าอกเสื้อชายหนุ่มเขย่า โครงการอะไรของมึงไอสัตว์นรกไอ้ดำเป็นพ่อมึงเหรอเชียนหน้าจ่อยมองดูเจ้าชิดด้วยความเกรงกลัวเปล่าครับนายผมเวทนาเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเลยเอายาให้เขาเห็นพี่ดำเป็นไข้จับสั่นครับ ชิดขบกรามแน่นลั่นหมัดขวากระแทกหน้ากรรมกรหนุ่มผู้น่าสงสารทันทีร่างของเชียนเซถอยหลังไปหลายก้าวล้มลงก้นกระแทกพื้นปากจมูกแตกเป็นแผลเวอร์สมศักดิ์ยืนเกาะขอบลูกกรงมองดูการกระทำของเจ้าชิดอย่างชื่นชม ดีมากชิดมันเสือกไม่เข้าเรื่องแล้วเขาก็ยกมือชี้หน้าเชียน ระวังตัวมึงให้ดีเชียนกูจะยิงมึงทิ้งเชียนลุกขึ้นด้วยความบอบช้ำเสือดำมองดูด้วยความสงสารและสำนึกในบุญคุณของเชียน ไอ้น้องชายการจะจดจำบุญคุณกันไว้จนวันตายไม่ควรมาลนหาที่เลยรู้อยู่แล้วไอ้ชิดมันดุร้ายยิ่งกว่าสัตว์ไอ้ดำถ้ามึงพูดล่วงเกินกูอีกคำเดียวกูยิงมึงทิ้งแน่ <laughs> จอมโจรได้แต่หัวเราะลั่นต่อจากนั้นเขาก็ถูกควบคุมตัวขึ้นไปบนเกวียนในเกวียนมีเสบียงกลังข้าวของสัมภาระในการเดินป่ามากมายชิดควบคุมตัวขุนโจรอย่างใกล้ชิด กองเดินทางเริ่มออกแล้วคนของชิด6คนขี่ม้านำหน้ากรรมกรร่างใหญ่อีกคนหนึ่งทำหน้าที่ขับเกวียนชิดกับเสือดำนั่งอยู่ในเกวียน2 ต่อ 2แน่งน้อยถอนหายใจโล่งอกเมื่อกองเดินทางออกไปพ้นเขตเหมือง โล่งใจไปทีน้อยไม่กล้ามองเขาเลยค่ะหล่อนพูดเสียงเครือสมศักดิ์โอบสะเอวหล่อนไว้ ขี้ขลาดไม่เข้าเรื่องนะเสือน่ะมันไม่มีปืนและถูกควบคุมตัวอย่างนี้ก็ไม่เห็นน่ากลัวอะไรเลยน้อยเป็นสุขใจแล้วไม่ใช่เหรอ หล่อนยกมือทั้งสองโอบรอบคอเขาค่ะน้อยหมดวิตกแล้ว เขาก้มลงจูบหล่อนอย่างหนักหน่วงแล้วพาแน่งน้อยเข้าไปในห้องอาหารทางขวามือแน่งน้อยได้รับความสุขอย่างล้นเหลือจากชายชู้ของหล่อนเขาสามารถสร้างความหฤหรรษ์ในรสรักให้แก่หล่อนให้ชุ่มชื่นกว่าขุนโจรมากมายนักเมืองทองนี้เป็นสวรรค์ของหล่อนแล้ว เสียงเพลงมาลัยที่แปลความออกมาได้ความว่าเออระเหยลอยมาตัวฉันลอยมาแล้วก็ลอยไปพี่ดำจากไปอะไรสุดแสนลำบากยากแค้นไปทั่วทุกคนได้พบเพื่อนใหม่พออุ่นใจบ้างอยู่ในไพรกว้างหากินทางปนพ่อค้าพม่าไปมาทางนี้เพชรพลอยดีๆเงินทองเหลือล้นพวกเราเอ๋ยยากจนจึงต้องปล้นเขากินเอ๋ย เสียงหัวเราะของชายฉกรรจ์ประมาณ20คนดังขึ้นพร้อมกันแล้วเจ้าของเพลงมาลัยคือเสือเชยก็ถูกเท้าใครคนหนึ่งเซแซดไปข้างหน้าคราวนี้เสียงหัวเราะยังดังยิ่งขึ้นกว่าเก่า สมุนคนโปรดของเสือดำผุดลุกขึ้นทันทีหันมาทำตาเขียวกับเพื่อนเกลอ เฮ้ยมึงเล่นด้วยมือฝรั่งเลยนะไอ้หวดเดี๋ยวพ่อยิงทิ้งเลยกูเป็นใครมึงรู้ไหมเนี่ยเจ้าหวดอมยิ้มเอ็งน่ะเหรอหัวหน้าโจรนายของพวกเราไงเราแล้วเมื่อกี้เอ็งหยอกเจ้านายอย่างนี้ใช้ได้เหรอวะ <laughs> เจ้าหวดหัวเราะกากทำให้พวกโจรด้วยกันอดหัวเราะไม่ได้การสัพยอกหยอกล้อกันเช่นนี้ย่อมแสดงถึงความรักใคร่อันสนิทสนมเสือเชยได้รับคำสั่งจากเสือดำให้เป็นหัวหน้าปกครองบริวารต่อไปแต่เชยไม่ยอมตั้งตนเป็นหัวหน้าให้ถือว่าทุกคนเป็นเพื่อนกับเขาดังนั้นกองโจรเสือดำจึงไม่มีหัวหน้าท่องเที่ยวอยู่ในดงดอยคอยหาโอกาสปล้นพ่อค้าพม่าที่นำสินค้ามาจำหน่ายในกาญจนบุรี หลังจากเสือดำพาเมียรักจากไปแล้วสมุนของเขาทั้ง6คือเชยหวดสวัยแฉ่งพรและอูดก็ต้องอาศัยป่านี้เป็นที่อยู่ต่อไปไม่กล้าบุกเข้าไปในเมืองเพราะหวั่นเกรงภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ หน่วยกองโจรของเสือดำยังไม่มีโอกาสได้ปล้นสะดมเลยเพราะพ่อค้าพม่ามักเปลี่ยนเส้นทางเดินทางเสมอ บางทีก็มากันมากๆจำนวนหลายสิบคนบริวารเสือดำก็ไม่กล้าทำการปล้นต่อมามีพวกโจรคณะหนึ่งแตกพ่ายมาจากสุพรรณบุรีเสือฟื้นนายโจรถูกกองปราบพิเศษยิงตายบริวารเขา12คนแตกกระสานซ่านเซนบุกป่าฝ่าดงเข้ามาในเขตกาญจนบุรีวุดวิดจะปะทะกับพรรคพวกเสือดำเพราะต่างเข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นตำรวจลูกน้องเสือฟื้นคนหนึ่งเคยเป็นเพื่อนเล่นการพนันกับเสือเชยมาแต่เก่าก่อนจำเสือเชยได้จึงพาเพื่อนบุกเข้ามาหาแล้วบริวารเสือฟื้นทั้ง12คนก็รวมกับพรรคพวกสมุนเสือดำยกย่องเสือเชยให้เป็นผู้มีอาวุโสแต่เสือเชยไม่ได้แสดงตัวเป็นใหญ่เป็นโตอะไรเขาคิดว่าทุกคนเป็นเพื่อนร่วมตายของเขาต่างได้ให้สัตย์ปฏิญาณสาบานกันว่าจะรักกันซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไป ตะวันร้อนอ่อนแสงแล้วเวลาประมาณ 17 นาฬิกาเศษกองโจรซึ่งไม่มีนายพากันเดินทางมาตามป่าโปร่งแสวงหาเหยื่อของตนและถือโอกาสล่าสัตว์ไปในตัวเพื่อจะนำมาเป็นอาหารเลี้ยงดูกันในยามยากทุกคนสนุกสนานรื่นเริงตลอดเวลาชีวิตในป่าดงพงไพรเช่นนี้ได้อยู่มานานจนเคยชินเสียแล้วลัดเลาะมาตามภูเขาเล็กๆลูกหนึ่งแลเห็นหนองน้ำอันกว้างใหญ่อยู่ทางขวามือนกกระสาหลายสิบตัวลอยคออยู่ในน้ำขาวพลึดไปหมด ทันใดนั้นเจ้าพรซึ่งเดินล่วงหน้าพาพรรคพวกไปไกลเพื่อแสวงหาสัตว์ป่าวิ่งกระหืดกระหอบตรงมายังกลุ่มพวกโจร เอ้ยพวกเราเจอหมูเข้าแล้วพรพูดละล่ำละลักเสือเชยขมวดคิ้วยนแล้วทำไมไม่ยิงล่ะวะเสือกวิ่งกลับมาทำไมแล้วกันเว้ยอาหารเย็นเรายังไม่มีอะไรกินเลยเจ้าพรหัวเราะ <laughs> หมูที่ข้าว่าเป็นหมูสองตีนไม่ใช่สี่ตีนเว้ยเชยลืมตาโพลงทำไมแกพบกองเดินทางเหรอเออสิวะกำลังหยุดพักหุงหาอาหารกินมีเกวียนหนึ่งเล่มมีม้า6ตัวพรรคพวกมันคงไม่เกิน10คนเสือเชยดีดนิ้วแปะเอาละหวานละพวกเราไม่ได้ยืดเส้นยืดสายมานานเตรียมตัวเว้ยพวกเราเดี๋ยวเสือเชยจะนำพวกเจ้าเข้าปล้นเป็นครั้งแรกคอยดูแขนขวาพี่ดำบ้างวันนี้ข้าจะแสดงให้เต็มฝีมือทุย เสียงถุยจากใครคนหนึ่งแกล้งร้องขึ้นเสือเชยหันขวับไปทางเจ้าแฉ่งเจ้าแฉ่งเลื่อนกระสุนคาบายในมือทันที มาได้เชย <laughs> เสือเชยได้แต่หัวเราะกวาดสายตามองไปรอบๆกูบอกกล่าวก่อนนะเว้ยไอ้แฉ่งมึงจะมาสู้เสือดำขุนโจรแห่งสุพรรณบุรีเลยเหรอเจ้าหวดยกฝ่ามือผลักหน้าเจ้าเชยค่อนข้างแรงมึงอย่าทะเล่นให้มากนักไอ้ชิบหายถึงเวลาเป็นงานเป็นการแล้วเราจะเข้าปล้นยังไงก็ว่ากันมา คราวนี้ใบหน้าเชยเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมเอาการเอางานขึ้นมาทันทีเขาร้องเรียกพรรคพวกเข้ามาห้อมล้อมปรึกษาหารือจะทำการปล้นโดยวิธีจู่โจมไม่ให้ฝ่ายถูกปล้นรู้ตัวมาก่อนและใน5 นาทีนั้นเองกองโจรของเสือดำก็กระจายแถวเป็นหน้ากระดานแอบแฝงสุมทุมพุ่มไม้คานคืบเข้ายังกองเดินทางของเจ้าชิดเพื่อจะเปิดฉากการปล้นอย่างดุเดือดด้วยความเข้าใจผิดคิดว่ากองเดินทางของชิดเป็นพ่อค้าพม่าที่นำสินค้ามาจำหน่ายในประเทศไทยและขณะนั้นเสือดำถูกมัดมือคล้อมอยู่กับต้นไม้ขนาดย่อมต้นหนึ่ง 10 ชั่วโมงที่เดินทางมาขุนโจรได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสอาหารและน้ำไม่ได้ผ่านพ้นลำคอเขาต้องกินยาอาตาบลินโดยไม่มีน้ำมือทั้งสองข้างถูกมัดติดกันจนรู้สึกชาไปหมดเมื่อชิดสั่งพักการเดินทางสำหรับวันนี้พรรคพวกเจ้าชิดก็นำเขาลงจากเกวียนผูกติดไว้กับต้นไม้เจ้าชิดกับลูกน้องกำลังช่วยกันประกอบอาหารกินอาหารทรมานความหิวกระหายขุนโจรให้ทวียิ่งขึ้นแต่ถึงแม้จะหิวใจจะขาดถึงแม้คอจะแห้งเป็นผุยผงเสือดำก็ไม่ได้ปริปากร้องขออาหารหรือน้ำจากเจ้าชิดเลยเขาต้องการดูความโหดเหี้ยมของชายทมิฬคนนี้ให้ถึงที่สุด ขณะที่ไอ้หน้าบากง่วนอยู่กับการย่างเนื้ออีเก้งบริวารของเสือดำเข้ามาในระยะใกล้แล้วจึงเปิดฉากการจู่โจมทันที ไอ้เสือเอาวะไอ้เสือบุก ทุกคนสะดุ้งเฮือกเสือดำใจเต้นระทึกเขาจำเสียงเสือเชยสมุนแขนขวาเขาได้ดีความรู้สึกขุนโจรเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่เสือดำรีบลุกขึ้นยืนมือทั้งสองยังคงถูกมัดคล่อมอยู่กับต้นไม้แววตาเสือดำเป็นประกายแจ่มใสทันทีอิสรภาพกลับคืนเป็นของเขาแน่แล้วมันเป็นโชคดีอย่างน่าประหลาด เสียงปืนยิงเร็วทางฝ่ายโจรที่บุกเข้ามาดังสนั่นหวั่นไหว ชิบหายแล้วเจ้าชิดร้องตะโกนลั่นเร็วสู้มันพวกเราชิดกับกรรมกรของเขาพากันลุกขึ้นวิ่งไปหยิบอาวุธปืนแล้วแยกย้ายเข้าที่กำบังตามแต่จะหาได้กระสุนปืนทางฝ่ายโจรถูกกรรมกรหนุ่มสองคนล้มกลิ้งตายคาที่พวกโจรวิ่งประดาหน้ากันเข้ามาชิดยิงปะทะไว้อย่างดุเดือดเสือเชยกับพรรคพวกหมอบราบกับพื้นดินต่างฝ่ายต่างโต้ตอบกันด้วยกระสุนปืนแต่เจ้าชิดมีคาบายกระบอกเดียวลูกน้องเขามีแต่ลูกซองหรือปืนเล็กยาวพวกโจรลุกเข้ามาอีกแล้วเริ่มตีโอบเป็นวงล้อมเข้ามาเสียงทอมสันดังกึกก้องลั่นป่าเสือเชยยิงกราดมายังกองเดินทางกระสุนหลายนัดถูกต้นไม้ที่เสือดำยืนอยู่นัดหนึ่งถูกคนขับเกวียนร้องเสียงแหลมเล็กทิ้งปืนเล็กยกมือไขว่คว้าอากาศล้มลงสิ้นใจตายเจ้าชิดเสียขวัญแล้วพวกโจรลุกใกล้เข้ามาเจ้าชิดก็ร้องบอกพรรคพวกของเขา หนีเว้ยหนีไปตั้งรับมันทางกอไผ่นู่น แล้วเจ้าชิดกับกรรมกร4คนก็ลุกขึ้นล่าถอยไปทางหลังกองเกวียนทันทีกระสุนปืนฝ่ายโจรถูกกรรมกรหนุ่มอีก2คนล้มกลิ้งคราวนี้ต่างคนเลยต่างวิ่งหนีกระจัดกระจายเอาตัวรอดเสือดำมีอากัปกิริยาสดชื่นขึ้นกำลังวังชาบังเกิดขึ้นแก่เขาขุนโจรร้องตะโกนลั่น เสือดำบุกเสือดำบุกเข้ามาข้าอยู่นี่เว้ยเชย เจ้าเชยได้ยินเสียงเสือดำก็เอะใจทันทีเขาร้องห้ามพรรคพวกให้หยุดยิงแล้วนำพวกวิ่งตรงมายังที่มั่นของเจ้าชิดซึ่งล่าถอยออกไปหมดแล้วบริวารขุนโจรต้องตกตะลึงพลึงเพลิดเมื่อแลเห็นนายตนถูกมัดมือผูกติดอยู่กับต้นไม้ พี่ดำหลายต่อหลายคนร้องตะโกนเป็นเสียงเดียวพวกโจรรุ่นใหม่ซึ่งไม่เคยรู้จักเสือดำมาแต่ก่อนพากันมองดูเขาอย่างตื่นบริวารผู้ซื่อสัตย์ทั้ง6คนวิ่งกลูมาหาเขาแล้วมีดพกของใครคนหนึ่งก็ตัดเชือกที่ผูกมัดเขาออกทันที ไอ้เชยคุณโจรพูดโดยเร็วอย่าเพิ่งพูดอะไรกับข้าพาพวกเราติดตามจับไอ้คนที่มีแผลเป็นที่หน้ามาให้ข้าโดยเร็ว เชยพาสวัยกับแฉ่งติดตามเจ้าชิดทันทีเจ้าชิดนั้นตั้งมั่นรับอยู่ข้างจอมปลวกในกอไผ่อันหนาทึบเขาต่อสู้แบบสุนัขจนตรอกบริวารเสือดำกระจายกำลังกันเข้าล้อมทอมสันในมือเสือเชยยิงกลาดไปข้างหน้าอย่างดุเดือดไอ้หน้าบากตกอยู่ในวงล้อมตามลำพังกรรมกรสองคนที่แอบอยู่ตามพุ่มไม้ด้านขวาของกอไผ่ถูกพวกโจรยิงตายคาที่พวกกองเดินทางเป็นเหยื่อกระสุนของพวกโจรไปหมดแล้วคงเหลือแต่เจ้าชิดคนเดียวและคาบายของชิดก็หมดกระสุนแล้วเจ้าชิดหน้าซีดเผือดลุกขึ้นวิ่งหนีเวียงปืนคู่มือทิ้งทันใดนั้นสวัยปราดเข้ามายกสเตนจ้องเจ้าชิดด้วยท่าทางขึงขัง มึงหยุดนะอย่าหนีเพราะยิงตายห่าเลยเฉลยมึงที่มึงจับมัดไว้คือเสือดำนายกู เชยกับแฉ่งวิ่งเข้ามาหาชิดครั้นแล้วไอ้หน้าบากก็ถูกควบคุมตัวกลับมายังที่พัก ขณะนี้บริวารเสือดำและพวกโจรที่มารวมพวกกันกำลังยืนห้อมล้อมขุนโจรอยู่เจ้าพรกับเจ้าอู๊ดแนะนำให้ลูกน้องของเสือฟื้นรู้จักเสือดำนายตนสมุนโจรต่างแสดงความเคารพและขอมอบตัวเป็นบริวารทันทีเมื่อสมุนทั้งสามนำเจ้าชิดเดินเข้ามาเสือดำรีบเข้าไปหาเสียงหัวเราะของจอมโจรสั่นสะเทือนขวัญเจ้าชิดอย่างยิ่ง <laughs> ไงไอ้ชิดคนอย่างข้าไม่ตายง่ายหรอกเว้ยพวกโจรทั้งหมดนี่คือบริวารของกันเองบัดนี้กันเป็นอิสระแล้วผัดกันคนละทีเพื่อนกรรมที่แกทำไว้อย่างไรแกต้องได้รับกรรมตอบสนองเช่นเดียวกัน พูดจบเขาก็สั่งให้มัดมือเจ้าชิดไว้ก่อนป้องกันไม่ให้หลบหนีเจ้าเฉยน้ำตาคอหน่วยมองดูนายเขาด้วยความดีใจเหลือที่จะกล่าวพี่ดำไปยังไงมายังไงครับเนี่ยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิครับ คุณโจรถอนใจเฮือกใหญ่ ข้าพาแน่งน้อยบุกป่าฝ่าดงไปทำงานเหมืองทองนายสมศักดิ์ที่เป็นไอสัตว์นรกและไอ้นี่เป็นหัวหน้าคนงานไอ้น้องชายเมียข้าทรยศต่อข้าบอกความลับข้าให้สมศักดิ์ชู้ของร่อนทราบว่าข้าคือเสือดำข้าเลยถูกจับและตอนนี้ไอ้ชิดเมืองกำลังจะพาข้าเข้าไปในเมืองมอบตัวข้าให้ตำรวจไอ้นี่มันเหี้ยมโหดทารุณต่อข้ามากมาลอบยิงข้าขณะข้ากำลังนอนหลับจับไข้อยู่นอกจากนี้มันยังซ้อมข้าสะบักสะบอม เชยหันขวับมาทางเจ้าชิดทันใดนั้นเท้าขวาของเชยก็ประเคนปังเข้าที่ก้านคอไอ้หน้าบากชิดเซแซดล้มลงทันทีเจ้าแฉ่งยกปืนจะยิงซ้ำแต่เสือดำคว้าข้อมือแฉ่งไว้ทันอย่าให้ข้าจัดการลงโทษมันเองโอ้ยแต่ข้าเพลียเหลือเกินไหวน้องชายขอข้านั่งพักสักครู่เถอะวะตั้งแต่เช้าอาหารน้ำไม่ได้กินเลยกำลังจะเป็นไข้จับสั่นด้วย เจ้าหวดประคองนายเขาไปนั่งพักผ่อนอยู่ข้างเกวียนขุนโจรสั่งให้มัดเจ้าชิดไว้กับต้นไม้แล้วให้หุงหาอาหารกินกันโดยอาศัยเสบียงกลางและอาหารสดของเจ้าชิดนั่นเองพวกโจรยังยึดอาวุธปืนได้อีกหลายกระบอกม้า6ตัวข้าวของสัมภาระอีกมากเสือดำเอนตัวลงนอนราบใช้แขนหนุนตางหมอนแล้วเขาก็ม้อยหลับไป พี่ดำครับทานอาหารเย็นเถอะพี่จวนจะค่ำแล้ว จอมโจรรู้สึกตัวขึ้นความอ่อนเพลียได้บรรเทาลงบ้างเสือเชยประคองนายเขาให้ลุกขึ้นนั่งส่งกระบอกไม้ไผ่ที่บรรจุน้ำจนเต็มให้เสือดำและยาตาบลินอีก1 เม็ด ยาและน้ำก่อนครับ ขอบใจเว้ยน้องชาย แล้วเขาก็ลืมตาโพลงเมื่อแลเห็นเจ้าชิดถูกมัดมือโยงอยู่กับกิ่งไม้ศีรษะโล้นเลี่ยนเพราะถูกสมุนโจรช่วยกันกล้อนผมมีหนำซ้ำยังใช้เขม่าไฟป้ายหน้าเลอะเทอะเปื้อนไปหมดเสือดำเผลอตัวหัวเราะออกมาดังๆ <laughs> เฮ้ยนั่นใครจับตาเถนที่ไหนมาวะ แล้วเสียงหัวเราะของพวกโจรก็ดังขึ้นพร้อมกันเจ้าหวดตะโกนมาแต่ไกล <laughs> ลิงครับพี่ดำไม่ใช่ตาเถนครับเสือดำผุดลุกขึ้นยืนกินยาและดื่มน้ำจนหมดกระบอกแล้วเดินเข้าไปหาเจ้าชิด ไงพี่ชายไอ้พวกนี้ทำแกเสียป่นปี้เชียวนะกันเผลอไม่หลับไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเอง แล้วเขาก็หันมาทางสมุนเขาซึ่งเคยเป็นลูกน้องเสือฟื้นและกระจัดกระจายมารวมกับบริวารเขาไอ้น้องชายแกชื่ออะไรกันลืมไปแล้วชายหนุ่มร่างสูงใหญ่เดินเข้ามาหาเขาอย่างเกรงกลัวเสริมครับพี่แกมาเชิญไอชิดหน่อยสิให้มันมาร่วมวงกินข้าวกับเราเสริมอมยิ้มแกมัดออกเดี๋ยวมันวิ่งหนีแล้วพี่ดำ <laughs> ก็ลูกปืนเองอะวิ่งเร็วกว่ามันคืนมันวิ่งหนีเราเองก็ยิงมันทิ้งไปซิไม่ต้องไปกักตัวมันไว้เสียข้าว เสริมแก้มัดไอ้หน้าบากออกตามคำสั่งเสือดำเจ้าชิดมองดูขุนโจรด้วยแววตาโหยละห้อย พี่ดำพี่จะจัดการกับผมอย่างไรต่อไปครับเสือดำยิ้มให้เฉลยความจริงแกก็พูดจาไพเราะเป็นเหมือนกันนี่นาชิดขอบใจที่แกเรียกกันว่าพี่ไอ้เพื่อนยากอย่าโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทกันเลยวะถ้ากันจะบอกแกว่ากันจำเป็นต้องสังหารแกเสียเพราะกันมีคติประจำใจว่าผู้ใดมุ่งร้ายหมายขวัญกันโหดร้ายทารุณต่อกันมันผู้นั้นต้องได้รับกรรมตอบสนองคือต้องตายแกซ้อมกันอย่างโหดเหี้ยมชกต่อยเตะถีบกันโดยไม่ได้คำนึงถึงมนุษยธรรมเลยทั้งที่กันเป็นไข้ไม่สบายข้าวและน้ำก็ยังไม่ให้กันกินตลอดวันโทษของแกที่รุนแรงที่สุดก็คือแกลอบยิงกันหากว่าคุณพระคุณเจ้าไม่คุ้มครองกันกันคงตายไปแล้ว เจ้าชิดหน้าซีดเผือดความรักตัวกลัวตายบังเกิดขึ้นเป็นล้นผล พี่ดำเขาพูดเสียงสั่นเครือ กรุณาผมเถอะครับคุณโจรยกมือตบบ่าศัตรูชิดเอ้ยกันเห็นใจแกมากแต่แกก็รู้ดีอยู่แล้วกันเป็นใครแกคิดประหัตประหารเสือดำก่อนเว้ยโถพี่ดำผมยิงพี่ดำเพราะผมตามทำ ชิดเอ้ยกันเห็นใจแกมากแต่แกก็รู้ดีอยู่แล้วว่ากันเป็นใครแกคิดประหัตประหารเสือดำก่อนโถพี่ดำครับผมยิงพี่ดำเพราะผมทำตามคำสั่งคุณสมศักดิ์จอมโจรยิ้มแค้นๆไอ้สมศักดิ์มันก็ต้องตายเช่นเดียวกับแกเหมือนกันและหมายความถึงแน่งน้อยเมียกันด้วยพรุ่งนี้เช้ากันจะพาบริวารกันมุ่งตรงไปยังเหมืองทองกันจะเข้าปล้นสังหารนายแกกับเมียกันซะไปชิดไปกินข้าวกับกันเถอะทำจิตใจให้ผ่องแผ้วคนเราเกิดหนเดียวตายหนเดียวแกยังมีโอกาสได้เห็นโลกอีกตลอดคืนวันนี้และพรุ่งนี้เช้ากันจะส่งแกไปเที่ยวเมืองนรก เจ้าชิดมีท่าเหมือนจะเป็นลมเขากวาดสายตามองไปรอบๆสมุนโจรสองสามคนถือปืนยิงเร็วคุมเชิงอยู่ข้างๆเสือดำยกมือจับแขนไอ้หน้าบากพาเดินตรงไปที่วงอาหารซึ่งบริวารเขาจัดไว้เรียบร้อยแล้ว